สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภารกิจพิชิตตลาดสดใกล้ปารีสนะคะ กับครัวไทยของเราค่ะ วันนี้พวกเราเริ่มวางแผนตั้งแต่ 9 โมงเช้า อากาศก็พอได้ค่ะ แดดก็จะ มีนิดหน่อย แต่ก็พอได้ค่ะ เมนูก็พร้อมแล้วปรุงมาจากบ้านนะคะ แล้วก็มีสามีอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจ พร้อมไปเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าครัวไทยของเราวันนี้มีอะไรเด็ดๆบ้าง ที่จะบอกก็คือมีผัดไทยค่ะ พวกเราขายดีมากเลยผัดไทย ก็จะมีแกงเผ็ดไก่ด้วยนะคะ แล้วก็มีของทอดอะไรเล็กๆน้อยๆ แฟนก็ช่วยขายอย่างดีเลยค่ะ พอเริ่มเปิดปุ๊บ ลูกค้าก็มาต่อคิวปั๊บเลยค่ะ นอกจากนั้นยังบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ย คนฝรั่งเศสเขา love อาหารไทยจริงๆค่ะ โดยเฉพาะเมนูยืนหนึ่งของเราก็คือผัดไทยนั่นเอง คิวยาวจนต้องให้สามีมาช่วยผัดเลยค่ะ บางทีเขาก็ต้องมาช่วย ผัด Noi อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องไป ตักตรงนู้นตรงนี้แกงอันนั้นอันนี้ เพราะว่าบางครั้งเขาก็ตักไม่เป็นค่ะ หลายคนก็เป็นลูกค้าประจำของเรานะคะ มาทุกสัปดาห์ บางคนก็มาชวนคุยชวนนั่นนี่นู่น บอกว่าไปเที่ยวเมืองไทยมา พอได้มากินร้านของเธอแล้ว รู้สึกว่ามันเหมือนได้กลับไปที่เมืองไทยเลย พอเราได้ยินแบบนี้เราก็ดีใจสุดๆค่ะ เวลาตักอาหารเราก็จะตักให้กับพอดีนะคะ ไม่ถึงกับเต็มมาก เพราะว่าถ้าตักเยอะมากมือเติบเราก็จะขาดทุนค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ <laughs> ลูกค้าก็จะชมว่า C'est très bon j'adore la cuisine thaïlandaise บางทีเราก็ได้ยินคำนี้แล้วเราก็รู้สึกปลื้มใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันอร่อยมาก ฉันชอบอาหารไทยสุดๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเราได้ยินอย่างนี้เราก็ดีใจที่สุดเลยค่ะ การขายของในต่างแดนอาจจะเหนื่อย แต่เราก็มีกัน2คนค่ะ มีความรักในการทำอาหารไทย มีกำลังใจจากลูกค้าฝรั่งเศสที่รักในรสชาติที่เราตั้งใจทำ ทุกอย่างก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
Vous êtes de quelle origine?
Thaïlandaise.
Ah oui, la cuisine thaï, ça va.
Non, forcément. Non, bah, le pad thaï, par exemple, ça.
Non, en général, ça.
Il y a certains plats, oui, mais vous voyez, par exemple, ça ne pique absolument pas. Le pad thaï, non. Bon, bah là,
มันก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ พวกเราขายเฉพาะวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เท่านั้นค่ะ ในช่วงเช้าของตลาดสดค่ะ พวกเราขายอยู่ด้านนอกค่ะ ไม่ได้เข้าไปข้างใน พวกเราใช้วิธีการกางเต็นท์นะคะ เต็นท์แล้วก็ตั้งโต๊ะ แล้วก็มี กระทะร้อนนะคะ เราก็สามารถอุ่นได้อะไรได้ในนั้นเลยนะคะ ฝรั่งก็จะชอบมากค่ะ เวลาที่เราทำให้ดูทำโชว์ตักให้เห็นเห็นเลยอย่างเงี้ยเขาจะชอบมากเลย เขาจะไม่ชอบให้เราใส่กล่องไว้รอ เขาจะถึงแม้เราจะใส่กล่องไว้รอ เขาก็จะบอกว่าตักให้ฉันใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาชอบให้เห็นการทำการตักการแพ็คการใส่กล่องใส่ถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เขาจะชอบมากเลย นี่แหละค่ะก็เป็นรสชาติไทยๆที่ส่งตรงถึงตลาดฝรั่งเศส แม้จะไกลบ้านแต่ความอร่อยไม่เคยจางหายนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ โอระรัว
ชนะเลิศนะ ไทยแลนด์ชนะเลิศ Monsieur c'est bien.